สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ แก้วก็จะมาชวนทุกคนพับเหรียญโปรยทานเป็นลายดอกไม้ ลายที่สวยและก็ทำไม่ยากนะคะ ลักษณะดอกก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ จะเป็นริบบิ้นแยกชั้นนะคะ2สีแบบนี้ นี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ เป็นลายที่ประหยัดริบบิ้นอีกลายหนึ่งนะคะ สวยทุกสีเลย อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำแล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยเริ่มขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะเตรียมริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวนทั้งหมด 4 เส้นแล้วก็ตัดความยาวอยู่ที่ 30 เซนติเมตร เสร็จแล้วนะคะ ให้เราตัดปลายแหลมแบบนี้ทั้ง2ด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมอีกขนาดหนึ่ง จะเป็นสีขาวตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์ 2 เหมือนกัน เราจะใช้ทั้งหมด 4 เส้น แล้วก็ตัดความยาวอยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะตัดปลายแหลม1ด้าน แล้วอีกด้านหนึ่งตัดตรงแบบนี้ แล้วทีนี้เราจะแยกในส่วนของสีขาวไว้ก่อนนะคะ เราจะมาเริ่มทำจากสีชมพูตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ กลีบรอบด้านนอกนะคะ ถ้าอยากให้กลีบรอบด้านนอกของเราเป็นสีขาว เราก็ตัดสีขาวให้เป็นเส้นยาวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มลงมือพับกันเลย เราจะพับริบบิ้นนะคะลง ความยาวที่พับตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้แก้วก็พับมาแล้ว ทีนี้นะคะ เราก็จะ นำริบบิ้นมาขึ้นฐานนะคะ แยกเอาเส้นที่1ออกมาตั้งไว้แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาเส้นที่2คล้องเข้าไป เส้นที่1 เส้นที่3นะคะ เราก็ คล้อง เส้นที่2 เส้นที่4นะคะ เราจะนำมาสอดในรูที่1ตรงนี้ นี่นะคะ ให้เราสอดขึ้นมาด้านบนแบบนี้ แล้วก็จับกลางออก ดึงเอาเส้นที่3นะคะขึ้นมา จากนั้นเราก็ดึงจัดให้ริบบิ้นกระชับเลย จะได้เป็นฐาน4แบบนี้แล้วนะคะ ต่อมาเราจะนำเหรียญใส่เข้าไป ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะพับเก็บเหรียญตามแบบที่เราถนัดเลย ก็จะมาเริ่มจากคู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ พับขึ้นไปด้านบน ด้านซ้าย พับมาด้านขวา ด้านบน พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือเราก็สอดล็อกเข้าไปในรูตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากด ทั้ง4ด้านให้เป็นรอยพับไว้ นี่นะคะ กันริบบิ้นจะเลื่อนหลุด ทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้เราก็จะเอาเส้นสั้นก็คือเส้นนี้ สอดล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยสอดไปตามแนวริบบิ้นเลย พอเราสอดเสร็จนะคะ ให้เรากดแบบนี้ด้วย นี่นะคะ สอดแบบนี้เหมือนกันเลยจนครบทั้ง4เส้น พอครบแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ ด้านนี้นะคะ เราก็จะเอาเส้นด้านบนก็คือเส้นนี้เลย เราจะบิดริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลัง ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ม้วน ปลายลงไปด้านล่าง จะได้กลวยแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็นำริบบิ้นสอดเข้าไปในรูด้านข้าง นี่ เสร็จแล้วเราก็หมุนแล้วก็ ใช้นิ้วชี้ของเรานะคะ ดันกลีบด้านหลังตรงนี้ไว้ แล้วก็ดึงให้ริบบิ้นกระชับเลย นี่นะคะ จะได้ทรงกลีบแบบนี้เลย ทีนี้เราก็ทำเส้นด้านบน เส้นนี้เหมือนเดิม บิดริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็ม้วน ม้วนไปด้านล่างแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำปลายสอดเข้าไปในรูด้านข้าง หมุน1ครั้ง แล้วก็ใช้นิ้วชี้ดันด้านหลังไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับเลย ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะทำเหมือนกันจนครบทั้ง4เส้นเลย พอครบแล้วนะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นเข้ามาอยู่ตรงกลางแบบนี้ ทั้ง4เส้นเลยนะคะ ส่วนกลีบด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำในส่วนของสีขาวมาสอดต่อเข้าไปนะคะ เราก็จะเริ่มจากเส้นด้านบนเส้นนี้ พับริบบิ้นลงมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ นำริบบิ้นสีขาวสอดเข้าไปใต้เส้นที่เราพับเลย เราจะสอดออกมาแค่ชนขอบตรงนี้พอนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนกันเลย จนครบทั้ง4เส้น พอครบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะ พับริบบิ้นนะคะ เส้นด้านบนลงมา นี่นะคะ เราก็จะใช้นิ้วโป้งของเรานะคะ กรีดให้เป็นรอยไว้ นี่นะคะ ทำเหมือนกันเลย จนครบทั้ง4เส้น พอครบแล้วนะคะ เราก็จะ พับเส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ พับลงมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอา เส้นด้านบนสีชมพูตัวนี้นะคะ จับริบบิ้นโค้งมาทางด้านขวามือ เสร็จแล้วก็บิดปลายลงไปด้านล่างแบบนี้ แล้วก็นำมาสอดใต้เส้นที่เราพับนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาด้านล่างแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ดึงให้ริบบิ้นกระชับนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะหมุน1ครั้ง แล้วก็พับเส้นด้านบนลงมาเหมือนเดิม แล้วก็เอาเส้นด้านซ้ายนะคะ จับโค้ง ปลายมาทางด้านขวา แล้วก็ บิดริบบิ้นลงไปด้านล่าง แล้วก็สอดลงไปใต้เส้นที่เราพับนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาแบบนี้ แล้วก็ดึง ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะทำเหมือนกันเลย จนครบทั้ง4เส้น เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นตรงกลางแค่เส้นสีขาวนะคะ นี่จะเป็นลักษณะนี้เลย ต่อมานะคะเราก็จะมาเริ่มทำกลีบด้านในก่อนนะคะ เราจะพับริบบิ้นเส้นด้านบนนี้ลงมา เสร็จแล้วก็ เอาเส้นด้านซ้ายนะคะ จับดึงขึ้นไปด้านบนแบบนี้ แล้วก็พับกลับลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วก็สอดลงไป ใต้เส้นที่เราพับนะคะ นี่สอดลงไปแบบนี้เลย ปลายริบบิ้นจะโผล่ออกมาด้านบน ของเส้นสีชมพูตัวนี้นะคะ แล้วก็ดึง ในส่วนของกลีบตรงนี้เราสามารถจัดแต่งทีหลังได้นะคะ นี่ดึงขนาดตามแบบที่เราชอบเลย ทีนี้ก็เอาเส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ จับลงมา แล้วก็เอาด้านซ้ายโค้งไปทางด้านขวา แล้วก็พับ ลงมาด้านล่างแบบนี้ สอดลงไปใต้เส้นที่เราพับเหมือนเดิม นี่นะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะเหมือนกันเลย ด้านในจนครบทั้ง4เส้นนะคะ พอครบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใช้กรรไกรตัดในส่วนของสีขาวตรงนี้นะคะ ที่เกินออกมา ตัดทิ้งไปเลยนะคะ จนหมดทั้ง4ด้าน ตัดออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ ทีนี้นะคะเราจะมาทำกลีบด้านนอก ก็คือเส้นด้านบนตรงนี้นะคะ ให้เราบิดริบบิ้นไปด้านหลัง แบบนี้นะคะ นี่ บิดไปด้านหลังเสร็จแล้วเราก็ ม้วนริบบิ้น เหมือนขั้นตอนแรกในส่วนของกลีบตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็สอดลงไปใต้เส้นสีชมพูนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาด้านล่าง ตรงนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ นี่ ดึงกลีบ ให้ล็อกกับกลีบแรกนะคะของเราจะทำให้ทรงดอกสวยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำเส้นด้านบนเหมือนเดิม บิดริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็ม้วน นี่นะคะ ทำเหมือนขั้นตอนแรกเลย แล้วก็สอดลงไปใต้เส้นสีชมพูนะคะ นี่ตรงนี้ แล้วก็ดึง นี่นะคะ ทำแบบนี้เลยเหมือนกันจนครบทั้ง4เส้น เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของปลายริบบิ้นที่เหลือตรงนี้เราก็สามารถตัดแต่งตามแบบที่เราชอบได้เลยนะคะ ของแก้วก็จะใช้เป็น กรรไกรนะคะ ฟันโค้งตัด ทิ้งไปเลย ต่อมานะคะเราก็จะมาติดตกแต่งเพื่อเพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะใช้เป็นลูกปัด ตัวนี้เลย เราก็จะใช้ปืนกาวนะคะ ยิงกาวลงไปตรงกลางแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ลูกปัด ที่เรามีเลย ติดลงไปนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับลายนี้ ถ้าใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมไปลองทำตามกันดู แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย